สวัสดีค่ะวันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่24มกราคม2567นะคะและราคาทองเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่100บาทส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องอีกวันค่ะก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด subscribe ให้ด้วยนะคะราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองนะเวลา 9นาฬิกา8นาทีครั้งที่1ราคาทองแท่ง96.5ขายออกอยู่ที่34,300 30, บาทรับซื้ออยู่ที่34,200บาทส่วนทองรูปพันธ์96.5นะคะขายออกอยู่ที่34,800บาทรับซื้ออยู่ที่33,579บาท ส0สตังค์ค่ะเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่100บาทค่ะและสปอร์ตโกเมื่อคืนมีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่3.60ดอลลาร์ค่ะสปอร์ตโกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่2 0 2 8 0 6 5ส่วนทองคำโลกนะคะล่าสุดตอนนี้อยู่ที่2 0 2 5 7 5 5เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่0.17ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะล่าสุดตอนนี้อยู่ที่35.835เ 35. าวช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่0.47เปอร์ซ์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูป,ปรพัรร์กันต่อเลยนะคะจะมีทองครึ่งสลึง1สลึง2ส,สลึงและก็1บาทค่ะ และราคานี้นะคะยังไม่รวมค่ากำเน็ดค่ะค่ากำเน็ดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะซึ่งขึ้นอยู่กับลายแล้วก็น้ำหนักของทองค่ะจุกแม่ทองใบอลอโลลาแล้วก็ออสลิกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทองราคาทองคำ .com ห้วเส้งแห่งและก็ออสลิลด,ด้วยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไ r i b ์เพื่อเป็นกำลังใจและจะมีพาดคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ